เล่นพี่หม่ำแบบไปเล่นหัวไปเล่นหัวเล่นอะไรคราวนี้ก็เลยขอโทษพี่ดิมขอโทษคราวนี้พี่หม่ำก็ไม่ต้องขอโทษกูละอะไรเงี้ย
พี่ดีม
ไม่ต้องเคารพ
พี่ดีมพี่ดิม
พี่ดิม
นักร้องใช่ไหม
ครับ แกเลยบอกเอามึงพูดเองนะหม่ำ คิดได้ไง
เอาขโมยหนังไก่ เนียนเหรอ
หน้านางไก่มี
ไม่หนังไก่ทอด
เอาไปทอดสิ
นี่มัน
โอ้โหแหลม ขอทำไมมันหน้า
ขอโทษกูละอะไรเงี้ย
พี่ดีม
ไม่ต้องเคารพ
พี่ดีมพี่ดิม
พี่ดิม
นักร้องใช่ไหม
ครับ แกเลยบอกเอามึงพูดเองนะหม่ำ คิดได้ไง
เอาขโมยหนังไก่ เนียนเหรอ
หน้านางไก่มี
ไม่หนังไก่ทอด
เอาไปทอด
โอ้โหแหลม ขอทำไมคนหน้าเลย